รายการสอนภาษาอังกฤษ Hello English กับครูทรัสณภัทรนันทนารัตน์เมธาค่ะ รายการที่จะทำให้ทุกคนสนุกไปกับการเรียนรู้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงค่อนข้างที่จะบ่อยเลยนะคะคุณผู้ฟัง เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะคะ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราได้สัมผัสอากาศหนาวกันนิดนึงเนาะ ตอนนี้กลับมาร้อนอีกแล้วนะคะ ไม่พอก็ฝนตกด้วยเนาะ ช่วงนี้ก็เข้าหน้าฝนอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ แต่ถึงฝนจะตกอากาศก็ยังร้อนเหมือนเดิมนะคะ ตามสไตล์ประเทศไทยก็คือมีอยู่สามฤดูนะคะ ร้อนร้อนมากแล้วก็ร้อนมากๆนะคะ มีอยู่สามอย่างด้วยกัน เพราะฉะนั้นรักษาสุขภาพกันมากๆนะคะ คุณผู้ฟังเนื่องจากว่าอากาศเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงบ่อยนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ ภาษาอังกฤษที่เราจะมาเรียนกันใน episode นี้ The weather is changing เพราะอากาศเนี่ยกำลังเปลี่ยนแปลงนั่นเองค่ะ เรามาดูที่คำศัพท์กันก่อนเลยนะคะสำหรับวันนี้คำแรกค่ะคือคำว่า rain rain ให้ตรงกับสถานการณ์นะคะ แปลว่าฝนนั่นเองค่ะ snow snow แปลว่าหิมะค่ะ flood flood หรือที่แปลว่าน้ำท่วมนั่นเองค่ะ drought drought แปลว่าแห้งแล้งค่ะ cyclone cyclone แปลว่าพายุไซโคลนค่ะ storm storm แปลว่าพายุค่ะ heat wave heat wave แปลว่าคลื่นความร้อนค่ะ global warming global warming แปลว่าโลกร้อนค่ะ เอาละค่ะ จากคำศัพท์ก็จะสังเกตเห็นว่าเป็นความเกี่ยวโยงกับสถานการณ์ในช่วงนี้จริงๆที่อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยใช่ไหมคะ เรามาดู grammar ที่เราจะใช้กันในวันนี้เลยค่ะ เนื่องจากว่าอากาศเนี่ยเปลี่ยนแปลงค่อนข้างที่จะบ่อย เวลาที่เราฟังข่าวหรือว่าดูข่าวการพยากรณ์อากาศนะคะ ก็บางครั้งเนี่ยเขาก็จะมีการกล่าวถึงอากาศที่เพิ่งเกิดขึ้นก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็หมดไปแล้ว แล้วก็อากาศที่กำลังจะเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะเล่าข่าวฟังข่าวหรือว่าจะคุยกับเพื่อนที่ทำงาน หรือกับคนที่บ้านนะคะว่าเออวันนี้อากาศเป็นยังไง หรือว่าเฮ้ยเมื่อวานอากาศยังเป็นแบบนี้อยู่เลย วันนี้เอาเปลี่ยนอีกแล้วนะคะ เป็นต้นวันนี้ค่ะ tense หรือว่า grammar ที่เราจะใช้เล่าเรื่องอากาศที่เราไปเผชิญพบมาเนี่ยนะคะ ก็คือ past simple tense นั่นเองค่ะสำหรับ past simple tense ในวันนี้นะคะ เราจะหยิบมาแค่หนึ่งตัวเท่านั้นเองนะคะ ก่อนที่จะจำไปว่า past simple tense วันนี้ verb เราจะใช้ตัวไหน มาคุยเรื่อง tense กันก่อนนะคะ แบบคร่าวๆ เนื่องจากว่าวันนี้พระเอกของเราจะเป็น verb อีกตัวหนึ่งในรูปอดีต past simple tense นะคะ ก็คือ tense ในรูปของอดีต หรือว่าการที่เรากล่าวถึงเหตุการณ์ในอดีตนั่นเองค่ะ เป็นเหตุการณ์ที่จบไปแล้วนะคะ ลักษณะของ past simple tense structure แบบง่ายๆนะคะ ก็คือ subject ตามด้วย verb ช่องที่ สอง นั่นเองค่ะ ซึ่งใน chapter ถัดๆไปเราอาจจะมาคุยเรื่องของ past simple tense กันให้ละเอียดกว่านี้นะคะ แต่สำหรับในวันนี้ค่ะ เราจะหยิบ verb หนึ่งตัวใน past simple tense เนี่ยมาใช้อธิบายสภาพอากาศค่ะ ซึ่ง verb ตัวนั้นเนี่ยนะคะก็คือ verb to be นั่นเองค่ะ verb to be ในรูปของ past tense เนี่ยนะคะ จะมีอยู่ สอง ตัวด้วยกันค่ะ ก็คือ was and were ก็คือมีคำว่า was แล้วก็คำว่า were นั่นเองนะคะ structure ค่ะ อย่างที่บอกไปใน past simple tense subject บวก verb ช่องที่ สอง ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นพอเป็น verb to be ก็จะหยิบช่องที่ สอง มาใช้ค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ subject ก็คือ I he she it อ่า อันนี้แปลกใหม่หน่อย เพราะว่าใน present simple เราจะติดกับการท่อง I you we they ใช่ไหมคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะ เปลี่ยน พอเป็น past tense จะต้องท่องเป็น I he she it ตามด้วยอาจจะเป็นบุคคลที่ สาม ที่เรากล่าวถึงเขานะคะ ในที่นี้เราจะใช้ verb to be รูปอดีตคำว่า was ค่ะ แต่ถ้าประธานเป็น you we they หรือการกล่าวถึงบุคคลที่มากกว่า หนึ่ง คนนะคะ เราจะใช้ verb to be ในรูปอดีตคือคำว่า were were ค่ะ ท่องใหม่นะคะ I he she it ใช้ was you we they เราใช้ were นั่นเองค่ะ ใน past simple ค่ะ เวลาที่เราจะกล่าวถึงนะคะ ยกตัวอย่างประโยคเช่นนะคะ It rained yesterday. It rained yesterday. ฝนตกนะคะ เมื่อวานนี้คำว่า rained นะคะครูจะออกเสียงตัวดีนิดนึงนะคะ ให้รู้ว่าเป็นรูปอดีตเป็น rained นะคะ ก็คือฝนตกเมื่อวานนี้นะคะ But there's no rain today. There's no rain today. แต่วันนี้ฝนไม่ตกนั่นเองนะคะ ก็คือเออเมื่อวานฝนตกแต่วันนี้ฝนไม่ตกอากาศทำไมคะ ปรวนแปรนะคะ ไม่เอาแน่เอานอนไม่ได้นั่นเองนะคะ อีกหนึ่งรูปประโยคนะคะ It was hot this morning. It was hot this morning. เมื่อเช้านี้นะคะ อากาศร้อนมากนั่นเองนะคะ It was hot ก็คือเมื่อเช้านี้อากาศร้อนมาก อีกหนึ่งประโยคนะคะ We were wet last Friday because of the rain. We were wet last Friday because of the rain. ก็คือศุกร์ที่แล้วเนี่ยนะคะ เราเปียกกันหมดเลย เพราะว่าทำไมคะ ฝนตกนั่นเองนะคะ because of the rain ค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังสามารถพูดถึงสภาพอากาศในรูปประโยคแบบปฏิเสธได้ด้วยนะคะ โดยวิธีการนะคะก็ง่ายๆค่ะ structure นะคะก็คือ subject บวก was นะคะ บวก not นั่นเองค่ะ โดยรูปย่อของ was not นะคะก็คือ wasn't Wasn't นะคะ เหมือนกันค่ะสำหรับคำว่า were เวลาที่จะทำให้เป็นรูปปฏิเสธก็จะเป็น subject บวก were บวก not นะคะ หรือรูปย่อนะคะก็คือ weren't weren't นั่นเองค่ะ วิธีการใช้เหมือนเดิมเลยนะคะ ประธาน I he she it เป็น wasn't รูปย่อนะคะ ประธานเป็น you we they เป็น weren't weren't นะคะ รูปย่อของ were not นั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างประโยคค่ะ เช่น It was not that hot this afternoon. It was not that hot this afternoon. เออ อากาศมันก็ไม่ได้ร้อนเท่าไหร่นะบ่ายนี้นะคะ แปลว่าอากาศทำไมคะ สบายๆ It was not that hot not that hot นะคะ เป็นการเน้นว่าเออมันมันก็ร้อนแหละ แต่มันก็ไม่ได้ร้อนมากเท่าไหร่นะคะ เป็นต้น อีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ They were not in the class yesterday. They were not in the class yesterday นะคะ เมื่อวานนี้ไม่มีใครมาเรียนเลยนะคะ ก็คือพวกเขาไม่ได้อยู่ในคลาสเมื่อวานนี้เป็นต้นนั่นเองค่ะ Talking about the changing of weather เวลาที่เราพูดถึงเรื่องของอากาศเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะ เอ่อ เขาบอกว่าเราเนี่ยยังสามารถที่จะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงของอากาศโดยใช้ verb อื่นๆมาช่วยได้ด้วยนะคะ ในที่นี้ก็คือคำว่า get or become สามารถใช้คำว่า get หรือว่า become เนี่ยพูดถึงลักษณะของอากาศนะคะที่เปลี่ยนแปลงไปได้ด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังสามารถที่จะใช้อีกหนึ่งคำค่ะ เป็น comparative adjectives like warmer or more common ได้ด้วยนะคะ ก็คือใช้เป็น comparative แบบขั้นกว่านะคะ หรือว่าจะเป็นใช้ทั้งคำไปเลยว่า more common นะคะ ว่ามีความหมายว่ามีลักษณะของความที่แบบเริ่มมีอากาศที่จะเปลี่ยนแปลงเป็นปกตินะคะ common ก็คือเป็นลักษณะปกตินั่นเอง ยกตัวอย่างประโยคนะคะ เช่น The temperature above thirty degrees Celsius are becoming more common. Temperatures above thirty degrees Celsius are becoming more common. อุณหภูมินะคะ สามสิบ องศาเซลเซียส are becoming more common ก็คือเริ่มที่จะทำไมคะ มีความเป็นปกติมากขึ้น เป็นอากาศปกติและ สามสิบ องศานี่เฉยๆ แล้วเวลาออกไปแบบ มันก็ไม่ได้ร้อนเท่าไหร่นะ <laughs> ประมาณนี้นะคะ ก็คือ becoming more common เป็นต้นนะคะ ถัดมาค่ะ The weather is getting warmer. The weather is getting warmer ก็คืออากาศเนี่ย is getting นะคะ ก็คือเริ่มที่จะทำไมคะ warmer เริ่มที่จะอุ่นขึ้นแล้วนะคะ ไม่กี่วันแล้วเพิ่งหนาวเนาะ ตอนนี้ก็ it's getting warmer again ก็คือเริ่มที่จะอุ่นขึ้นแล้วนะคะ เป็นต้นค่ะ จะสังเกตเห็นนะคะว่าเราจะใช้คำว่า get ใช่ไหมคะ It's The weather is getting นะคะ verb is getting รูปนี้เป็นรูปของ present continuous ใช่ไหมคะเอ่อก็คือแทนที่จะใช้ get เราใช้รูปนี้เพื่อที่จะเน้นนะคะ ประโยคนี้เพื่อที่จะเน้นให้เห็นว่ามันกำลังที่จะเปลี่ยนนั่นเองนะคะ หรือว่ากำลังที่จะย้ายจากร้อนเป็นหนาว หนาวเป็นร้อนอะไรประมาณนี้นะคะ สามารถใช้กับ adjective ที่เป็น comparative adjective ก็คือมีความเปรียบเทียบนะคะ มากกว่าน้อยกว่าเป็นต้นนะคะ ต่อมาค่ะ เขาบอกว่า you can also use more, less and fewer with nouns to describe change เวลาที่เราจะอธิบายถึงอากาศที่เปลี่ยนแปลงค่ะ นอกจากการที่เราใช้ comparative adjective นะคะ แบบการเปรียบเทียบแบบ warmer, hotter or colder เรายังสามารถ add ค่ะคำอื่นๆนะคะ เพื่อแสดงให้เห็นว่าอากาศเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงโดยการ add คำนะคะ เช่นคำว่า more คำว่า less หรือคำว่า fewer นะคะ กับคำนามเพื่ออธิบายการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศได้ด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น There were more cyclones this year than last year. There were more cyclones this year than last year. ก็คือปีนี้นะคะ มีพายุไซโคลนเนี่ยมากกว่าปีที่แล้วนะคะ ก็คือปีที่แล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้ค่อยมีภัยธรรมชาติอะไรมาก แต่ว่าปีนี้ไซโคลนพายุไซโคลนเยอะเลยนั่นเองนะคะ ก็คือแสดงให้เห็นเป็นการเปรียบเทียบระหว่างปีนี้กับปีที่แล้วของสภาพอากาศค่ะ อีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ There was less snow this year. There was less snow this year นะคะ ก็คือปีนี้เนี่ยหิมะน้อยกว่าปีที่แล้วนะคะ อันที่จริงลักษณะนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าถ้าเป็นประเทศที่หนาวอยู่ แล้วปีนี้หิมะมันน้อยกว่า ปีที่ผ่านๆมาก็อาจจะเป็นสัญญาณของโลกร้อนนะคะ ก็ได้เหมือนกัน อีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ There are fewer forests. There are fewer forest นะคะ fewer นะคะ ก็น้อยน้อยลงใช่ไหมคะ เขาบอกว่าตอนนี้มีป่าน้อยลงแล้วนะคะ เนื่องจากอาจจะเกิดจากการที่ถูกตัดต้นไม้หรือภัยธรรมชาติอะไรไป ก็เลยทำให้ป่าเนี่ยลดจำนวนน้อยลงนะคะ คำว่า less ก็คือน้อย fewer ก็คือแบบน้อยลงไป มีความหมายคล้ายๆกันนะคะ เอาละค่ะ ต่อมาเรามาดู expression and sentences that you can use in everyday life เรามาดูสำนวนและประโยคต่างๆ ที่คุณผู้ฟังสามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันกันค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่กลุ่มแรกเลยค่ะ ประโยคที่คุณผู้ฟังสามารถที่จะนำไปถามเพื่อนๆ เพื่อนร่วมงานหรือว่าคนที่บ้านได้เกี่ยวกับสภาพอากาศนะคะ ประโยคแรกค่ะ How's the weather like today? How's the weather like today? วันนี้อากาศเป็นยังไงบ้างนะคะ สภาพอากาศเป็นยังไงบ้าง The weather is getting hotter. The weather is getting hotter. ก็คืออากาศเนี่ยนะคะมันเริ่มที่จะทำไมคะร้อนขึ้นนั่นเองนะคะ There were more or fewer cyclones this year. There were more or fewer cyclones this year นะคะ ก็คือรูปนี้ก็คือสามารถใช้ได้สองแบบนะคะ คือ there were more cyclones this year นะคะ ก็คือปีนี้เนี่ยมีพายุไซโคลนมากขึ้น หรือว่าอาจจะบอกว่า there were fewer cyclones this year ก็คือเอ่อปีนี้เนี่ยมีพายุไซโคลนน้อยลงนะคะ เป็นต้น รูปประโยคถัดมาค่ะ I'm not an expert, but I think it's getting worse. I'm not an expert, but I think it's getting worse. ฉันเนี่ยคิดว่าฉันเนี่ยไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนะคะ I'm not an expert, but I think it's getting worse ก็คือแต่ฉันคิดว่าสภาพอากาศมันมันไม่ได้ดีขึ้น <laughs> It's getting worse ก็คือมันดูแย่ลงนั่นเองนะคะ I think that's because of global warming. I think that's because of global warming. อ่า นี่เขาบอกว่าอากาศมันต่อจากประโยคเมื่อกี้ได้เลยนะคะ ก็คือเขาบอกว่าอากาศมันมันร้อนขึ้นนะคะ แล้วก็ถึงฉันจะไม่พูดไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเนี่ย แต่ว่าอากาศมันแย่ลงอย่างเห็นได้ชัด คิดว่าน่าจะเป็นเพราะเรื่องของโลกร้อนนั่นเองค่ะ global warming นะคะ อีกหนึ่งประโยคค่ะ In my opinion, we can do something about it. In my opinion, we can do something about it. ในความคิดเห็นของฉันเนี่ย ฉันคิดว่าเรื่องนี้มันทำไมคะ We can do something about it ก็คือเราน่าจะสามารถที่จะทำอะไรเกี่ยวกับมันได้นะ ก็คือเราน่าจะแก้ปัญหามันได้นั่นเองนะคะ อย่างเรื่องของโลกร้อนนะคะ เป็นต้น ต่อมาค่ะ จะเป็นกลุ่มประโยคที่ things you might hear เป็นกลุ่มประโยคที่คุณผู้ฟังอาจจะได้ยินในวิทยุเวลาเราไปเที่ยวต่างประเทศแล้วเขากำลังอ่านข่าวพยากรณ์อากาศเป็นต้นนะคะ หรือว่าอาจจะได้ยินคนท้องที่ในนั้นเขาพูดถึงนะคะ เป็นภาษาอังกฤษ อันนี้คือสิ่งที่อาจจะได้ยินค่ะ ประโยคแรกค่ะ Europe is experiencing a heat wave. Europe is experiencing a heat wave. ทวีปยุโรปนะคะก็กำลังที่จะเผชิญนะคะกับ heat wave ก็คือคลื่นความร้อนนั่นเองค่ะ คลื่นความร้อน ซึ่งเอ่อเป็นอะไรที่ unusual ไม่ปกตินะคะ เพราะว่าในทวีปยุโรปส่วนใหญ่ประเทศเหล่านั้นก็จะมีความมีอากาศที่ค่อนข้างที่จะอุณหภูมิต่ำกว่าแถบบ้านเรา ถ้ามันเป็น heat wave นะคะ ก็แสดงให้เห็นแล้วว่าโลกน่าจะร้อนจริงๆนะคะ ก็ experiencing heat wave นะคะ ประโยคถัดมาค่ะ Temperatures are rising. Temperatures are rising. อุณหภูมินะคะก็คือเพิ่มขึ้นสูงมาก ถ้าอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นก็คือทำไมคะ ร้อนขึ้นนั่นเองนะคะ Temperatures are rising นะคะ ร้อนขึ้นนั่นเองก็คืออุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นค่ะ How are people making global warming worse? How are people making global warming worse? ก็คือผู้คนเนี่ยนะคะทำยังไงถึงทำให้การเกิดโลกร้อนเนี่ยมันยิ่งแย่ลงนั่นเองนะคะ เป็นคำถามที่ต้องย้อนถามทุกคนหรือว่าย้อนถามกันและกันเหมือนกันว่าโลกมันร้อนขึ้นนะเนาะมันน่าจะมีวิธีทำให้ดีขึ้น แต่ว่ามัน getting worse อันนี้ก็อาจจะได้ยินกันในข่าวหรือว่า news บ่อยๆ เพราะเป็น topic ที่ก็ยังคงมีคนพูดถึงอยู่เรื่อยๆนะคะ และสุดท้ายค่ะ What's causing all this? What's causing all this? อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประโยคคำถามที่ย้อนถามอีกเหมือนกันว่าอะไรทำให้เกิดโลกร้อนกันแน่นะคะ ประมาณนี้ ซึ่งถ้าเราได้ยินในข่าวต่างประเทศก็ยังคงเป็น topic ที่มีการ discuss นะคะ ก็คือถกเถียงกันนะคะ มีการพูดคุยวิเคราะห์อยู่เรื่อยๆนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เรามาลองดูบทสนทนาที่เกี่ยวกับสภาพอากาศกันดูค่ะ บทสนทนาแรกนะคะ How's the weather like today? How's the weather like today? Hmm, I'm not an expert, but I think it's getting worse. I think that's because of global warming. Oh my, that sounds so serious. But I agree, it's getting worse every year. Temperatures are rising. We should really think about how to stop it. เอาละค่ะ บทสนทนานี้นะคะ ก็น่าจะเป็นเพื่อนคุยกันนะคะ เขาบอกว่าอันแรกค่ะคนแรกถามว่า How's the weather like today? วันนี้อากาศเป็นยังไงนะคะ เพื่อนก็บอกว่า I'm not an expert, but I think it's getting worse. ก็คือมันน่าจะร้อนกว่าเดิมมันแย่กว่าเมื่อวานประมาณนี้นะคะ I think that's because of global warming. ฉันคิดว่าน่าจะเป็นเพราะความโลกร้อนแหละเนาะเพราะว่ามันเออมันแย่ลงอะค่ะเพื่อนก็เลยบอกว่า oh my, that sounds so serious. เออจริงด้วยฟังแล้วดูแบบทำไมคะมันมันดูซีเรียสดูจริงจังเนาะ But I agree. แต่ฉันก็เห็นด้วยนะ It's getting worse every year. คือมันแย่ลงแทบจะทุกปีเลยนะคะ สภาพอากาศ เพื่อนก็เลยบอกว่า temperatures are rising นะคะ อุณหภูมิมันสูงขึ้นนะคะ We should really think about how to stop it. เราเนี่ยน่าจะช่วยกันมาคิดว่าจะทำยังไงถึงจะหยุดโลกร้อนได้นั่นเองนะคะ เอาละค่ะ มาถึงตรงนี้นะคะ วันนี้ค่ะครูมี tips นะคะ ten ways to stop global warming วันนี้จะสังเกตว่านอกจากเรื่องของอากาศที่เปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ อีกคำหนึ่งที่ได้ยินมาตลอดทั้ง episode เลยก็คือเรื่องของ global warming นั่นเอง เนื่องจากว่ามันมีความมันเป็น topic ที่ละไม่ได้จริงๆนะคะ เพราะว่าไม่ใช่แค่เราที่แบบ อากาศร้อนขึ้นในประเทศไทยเนี่ยในทุกๆปี หรือว่าเราจะสังเกตว่าในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยทั้งๆที่ควรจะร้อนมันก็มีช่วงหนึ่งที่หนาวอยู่หนึ่งสัปดาห์ใช่ไหมคะ แล้วก็กลับมาร้อนแล้วก็มาฝนตกอีกแล้วนะคะ มันก็คือเกิดการสวิงของอสภาพอากาศที่มันแปรปรวนก็คือไม่ปกตินั่นเอง เพราะฉะนั้น global warming หรือว่าโลกร้อนเนี่ยเป็นประเด็นที่เราละทิ้งไปไม่ได้เลยนะคะ นอกจากเรื่องอื่นๆนะคะที่เรามักจะได้ยินกันในข่าวอยู่บ่อยๆค่ะ วันนี้ค่ะครูมีข้อมูลจากมหาวิทยาลัย Northwestern นะคะ ในสหรัฐอเมริกาค่ะ เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราจะช่วยกันลดโลกร้อนเนี่ยนะคะ มันไม่ยากเลย มันมีวิธีที่เราสามารถที่จะช่วยกันได้นะคะ เขา suggest ten ways to stop global warming คือเขาแนะนำสิบวิธีนี้ค่ะ ที่จะช่วยลดโลกร้อนได้นะคะ มีอะไรบ้างมาดูกันเลยค่ะ อันแรกค่ะ change a light. Replacing one regular light bulb with a compact fluorescent light bulb will save one hundred fifty pounds of carbon dioxide a year. เขาบอกว่าแค่เราเปลี่ยนจากหลอดไฟธรรมดาเนี่ยนะคะ เป็นหลอด compact fluorescence นะคะ ก็สามารถที่จะช่วยนะคะ ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ปอนด์เลยทีเดียวต่อปีนะคะ ก็คือแค่เปลี่ยนหลอดให้เป็นหลอดประหยัดไฟเนี่ยก็ช่วยแล้วนะคะ คุณผู้ฟังง่ายมากๆเลยจริงๆก็สามารถทำได้เลยวันนี้ <laughs> ที่บ้านรีบไปดูกันว่าเป็นหลอดไฟแบบไหนนะคะ ต่อมาค่ะเขาบอกว่าข้อที่สอง drive less. Walk, bike, carpool or take mass transit more often. You'll save one pound of carbon dioxide for every mile you don't drive. เขาบอกว่า drive less ก็คือขับรถให้น้อยลงนะคะ อาจจะเดิน อ่ะ เดินใช่ไหม bike ก็คือปั่นจักรยานนะคะได้นะคะ หรือว่า carpool carpool คืออะไรก็คือทางเดียวกันไปด้วยกันเนาะอาจจะแบบคนแถวบ้าน หรืออาจจะเพื่อนก็ได้เพื่อนคนแถวบ้านอาจจะเขินๆอาจจะเป็นเพื่อนนะคะ ที่แบบอยู่ระแวกเดียวกันก็ carpool ก็ได้ทางเดียวกันไปด้วยกันนะคะ ก็จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยนะคะได้หนึ่งปอนด์นะคะ every mile you don't drive ก็คือทุกๆหนึ่งไมล์ที่เราไม่ได้ขับรถเนี่ยสามารถที่จะลดคาร์บอนไดออกไซด์ได้หนึ่งปอนด์เลยทีเดียวค่ะ ต่อมาค่ะเขาบอกว่า recycle more. You can save two thousand four hundred pounds of carbon dioxide per year by recycling just half of your household waste. เขาบอกว่านะคะเราสามารถที่จะ save คาร์บอนไดออกไซด์ save การปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยได้ถึง สองพันสี่ร้อย ปอนด์เลยทีเดียวนะคะ ด้วยการที่ recycle ของค่ะ โดยการไม่ทิ้งขยะจนแบบมากเกินไปอะไรที่ recycle ได้นะคะ ก็นำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ ต่อมาค่ะ เขาบอกว่า check your tiles.
Keeping your tires inflated properly can improve your gas mileage by more than three percent. Every gallon of gasoline saved keeps twenty pounds of carbon dioxide out of atmosphere นะคะ เขาบอกว่าก็คือยางรถยนต์นั่นเองนะคะ เขาบอกว่าการที่เเราเช็คยางรถยนต์ให้ดีเนี่ยนะคะ ก็ยังช่วยให้เขาเรียกอะไร ถ้าเราเช็คยางรถเนี่ยอยู่เสมอนะคะ ยังจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะประหยัดนอกจากที่จะลดการปล่อยแก๊สแล้วเนี่ยนะคะ ก็ยังช่วยประหยัดน้ำมันด้วยนะคะในแต่ละครั้งนะคะ ก็ทำให้สามารถที่จะช่วยโลกร้อนได้อีกวิธีหนึ่งเช่นกันค่ะ Use less hot water. It takes a lot of energy to heat water. Use less water by taking shorter and cooler showers and washing your clothes in cold and warm instead of hot water. More than five hundred pounds of carbon dioxide saved per year. เขาบอกว่าควรใช้น้ำร้อนให้น้อยลงนะคะ เครื่องทำน้ำร้อนนะคะ ก็มีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาเหมือนกันนะคะ เขาบอกว่าบางครั้งเนี่ย แต่จริงๆอาจจะไม่ใช่แค่บ้านเรา เพราะบ้านเราเมืองร้อนนะคะ อาจจะเป็นในต่างประเทศบางทีการใช้น้ำร้อนเนี่ยนะคะ ก็เป็นการก่อให้เกิดโลกร้อนได้เหมือนกัน เพราะว่าเครื่องทำน้ำร้อนเนี่ยนะคะหรือว่าตัวฮีเตอร์ใดๆต่างๆเนี่ยมันใช้ energy ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางอย่างเนี่ยก็ถ้าใช้ cold water ได้ก็ใช้ไปเนื่องจากว่าจะได้ save energy ที่เราจะต้องนำมาใช้ทำน้ำร้อนนะคะ เขาบอกว่ามากกว่า ห้าร้อย ปอนด์ของคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยถูกลดลงนะคะต่อปี ต่อมาค่ะ Avoid products with a lot of packaging. You can save one thousand two hundred pounds of carbon dioxide if you reduce your garbage by ten percent. เขาบอกว่าอันนี้ยากมาก Avoid products with a lot of packaging ก็คือให้เลี่ยงค่ะสินค้าที่แบบมันมีแพ็กเกจเยอะๆ อันที่จริงตอนนี้บ้านบ้านเรานะคะ ก็คืองดใช้ถุงในซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าร้านค้าใดๆกันไปบ้างแล้ว แต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งที่เรายังลดยากเนาะก็คือการสั่งของตามออนไลน์ต่างๆ เพราะว่าเวลามาส่งของหนึ่งครั้งก็มีหนึ่งกล่องใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะต้องหาวิธีการในการที่จะ recycle กันไป ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของกล่องหรือพลาสติกนะคะ เพราะว่าเอออันนี้มันก็ช่วย save โลกร้อนได้เหมือนกันนะคะ คือ avoid product ที่มันมีเอ่อ packaging เยอะๆ นั่นเอง ต่อมาค่ะ plant a tree plant a tree นะคะ ก็คือเขาบอกว่าปลูกต้นไม้ค่ะ A single tree will absorb one ton of carbon dioxide over its lifetime เขาบอกต้นไม้ต้นหนึ่งเนี่ยนะคะ เขาสามารถที่จะดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยได้เกินกว่าทั้งชีวิตของเขาอีก เพราะว่าต้นไม้เนี่ยแหละค่ะ จะช่วยทำให้อากาศเราสะอาดมากขึ้นนะคะ ต่อมาค่ะ turn off electronic devices. Simply turning off your television, Stereo computer when you're not using them will save you thousands of pounds of carbon dioxide a year. ก็คือเครื่องใช้อิเล็กทรอนิกส์บางอย่างนะคะ ก็ถ้าไม่จำเป็นก็ควรที่จะปิดซะนะคะ อย่างเช่น บางคนอาจจะเสียบทีวีค้างไว้ตลอดเวลาอาจจะต้องมีดึงปลั๊กออกบ้างอะไรเงี้ยเพื่อไม่ให้พลังงานมันถูกใช้จนมากเกินไปนะคะ หรือบางอย่างถ้าไฟในห้องไหนที่เราไม่ใช้ก็ปิดเอาไว้ก่อนนะคะ ไม่ต้องใช้ทุกดวงนะคะ หรือว่าเอ่อจะเป็นการเขาเรียกว่าอะไรคอมพิวเตอร์บางทีนะคะ เราแบบเปิดไว้ทั้งวันทั้งคืนบางทีก็shutdown บ้างปิดก่อนบ้างนะคะ ก็ช่วย save คอมพิวเตอร์ด้วยนะ ให้อายุการใช้งานดีขึ้นนะคะ แล้วก็ยังช่วย save energy ได้อีกด้วยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งข้อนะคะที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือการที่ adjust your temperature according to your heater or aircon นะคะ ก็คือสามารถที่จะปรับนะคะ อุณหภูมิไม่ว่าจะเป็นทั้งของเครื่องฮีเตอร์นะคะ ในต่างประเทศเนาะหรือว่า air conditioner ก็คือแอร์บ้านที่เราใช้กันค่ะ อาจจะปรับลดอุณหภูมิให้อยู่ในอุณหภูมิที่ประหยัดพลังงาน ก็สามารถช่วยโลกร้อนได้เช่นกันนะคะ เอาละค่ะ หวังว่าวันนี้นะคะ episode ของเราในวันนี้จะทำให้คุณผู้ฟังนึกถึง aware นะคะ หรือว่านึกถึงปัญหาของเรื่องของโลกร้อนมากขึ้น เพื่อที่จะเราจะได้มีสิ่งแวดล้อมที่ดีที่อยู่กับเราไปนานๆ นอกจากเรื่องโรคภัยไข้เจ็บภัยธรรมชาติก็อาจจะลดน้อยลงด้วยนะคะ เป็นเรื่องที่เราต้องช่วยกันไม่ใช่แค่หนึ่งคนหรือสองคนแต่ว่าทุกๆคนเลยนะคะ เพื่อให้โลกของเราน่าอยู่ขึ้นนั่นเอง แล้วก็หวังว่าคุณผู้ฟังจะได้นำทิปส์เหล่านี้นะคะ ลองไปใช้กันดูค่ะ นอกจากที่จะเป็นเรื่องของการ save โลกร้อนแล้วนะคะ บางอย่างก็ยังเป็นการประหยัดค่าไฟอ่าแล้วก็พลังงานในบ้านด้วยนะคะ ได้ถึง สอง ต่อเลยค่ะ And that's it for today episode. Thank you for listening to Hello English. ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่ติดตามฟังรายการ Hello English ทุกๆวันศุกร์เวลา เจ็ดโมงครึ่งและฟังซ้ำได้อีกครั้งเวลา หกโมงเย็นค่ะ สำหรับคุณผู้ฟังที่ต้องการฟังซ้ำในทุกๆ episode ของเรานะคะ สามารถเข้าไปฟังได้ที่ moe radio thai dot net ค่ะ You've been listening to Hello English รายการสอนภาษาอังกฤษกับครูทรัสณภัทรนันทนรัตน์เมธา